มือนี่อากาศคือว่าฮอนแถววะฮอนฮอนวันนี้เชดนยังกินวะอืมต้มไข่กินมือนี่นี่แหละบุริกินต้มไข่มาสองสามมือละกะสีต้มไข่กินเนาะเอาสบายดีท่านผู้ชมมือนี้เหากะสีไปต้มไข่ให้ท่านผู้ชม,มอเบิ่งเนาะโอเคไปกันเลยเดี๋ยวซีพาไปกินต้มไข่แซ่บมือนี่ไป ตอนนี้เราก็ได้เรียมอุปกรณ์ในการต้มไข่ของเราก็มีไข่นำนำกบหมอแดงแล้วก็เตรเียมต้มไข่กันเอ้าไฟดับ <c oughs> อ๋อมาดับอย่างตอนนี้วะกำลังจะต้มไข่กีนนี่ เจ,จังไหนนาะวันนี้โอนเป็นยังไงน้ออ๋อไฟนี่คือว่าบูงว่ะโอ้ยเฮ็ยจังไดดีวันนี้โอ้ยเซจังไหนนอ้อวันนี้ไฟก็มาดับตอนนี้อีกเตาไฟก็บ,บ่มีเตาแก๊สก็บ,บ่มีฮ้อนก็ฮ้อน <S <S อย่างไัวไข่สองน่วยนี่แหละเซจ,จังไดนี่จังไดฉันได้กินมันวะจะจังใดฉันได้กินไข่นี่ เชิญวิธีอะไรนี่เอา้ารองเห็ดอันนั้นเบิร์บอกตัวไหนเอาที่ว่าข้าเจ้าอ่อนเอาไข่ไปตั้งไว้คอนขีด้นอนหงอนเห็นไหมอ๋ออันนั้นมันจะเป็นการทดลองเลยนะฮะเขากลับมา,าเป็นคลิปเลยก็ลองเบิปะเราสิป้าไว้ประมาณจากักชั่วโมงสองสามสัปดาห์คือจีบอกอา่าสามสั่วโมงกัน,น่าสีสุกเลยเอาไปกินขนมไปก่อนไปไป ไปเหตุผลกันไปไปกันเลยอ๋อเป็นอย่างแดดฮ้อนตานนี้วะพวกแสงแดด oh. สิปะไปใส่ไข่นี่ oh. หน่วยหนึ่งครัสิปะไปนี่เนาะโอเคสิปะไปนี่เลยไปหน่วยที่หนึ่งปะไปนี่หน่วยที่สองกัสิปะไว้อ่าตัวนี้เนาะ ่วยที่สองเขาจะปะไว้กลางแสงแดดห้อนๆแบบนี้โอเคละอีกประมาณสามสิบโมงเขาจึมาเบิรงกันตอนนี้กเเนน็เป็นเวลาสิบเอ็ดโมงสี่สิบเก้านาทีตอนนี้เนาะเป็นเวลาสิบเอ็ดโมงสี่สิบเก้านาทีแล้วก็ไข่เขากรปะไว้ท่ามกลางแสงแดดห้อนๆแบบนี้ <c oughs> คนห้อนๆถ้าข้าพเจ้ายืนอยู่นี่มันน่าจะสุกได้ได้นน่ เลาไเจ้าจยืนอย่างนี้ถ้ายืนดูป,ประมาณสุมโมงหนึ่งละไข่ห่ากะได้ยูนนี่ละ <No. S 1> เกี่ยวทางฮอดสามสุมโมงแล้ะห่าพากันมาเบิง้งว่าไข่ห่ามันชิสุกบอ่อเค Beside I don't know where we're gonna f A few moments later ทุกคนตอนนี้เวลาผ่านมา1สมงล่ะตอนเขาเอาไข่มาไว้11โมง11โมง59แล้วตอนนี้1โมง1โมง5นาทีตอนนี้และไข่เขาอย่างอยู่บนเก่าอยู่อันนี้เป็นหน่วยที่1ของเขาหน่วยที่2เขาก็อยู่นี่ ผ่านมาหนึ่งชั่วโมงแล้วทุกๆหนึ่งชั่วโมงเขาจะมาเบิ้งไข่เดี๋ยวให้มันครบสามชั่วโมงแล้วเขาก็จะลองทับไข่เบิง้งว่าสิสุกบ่โอเคทุกคนตอนนี้เขามาชั่วโมงที่สองแล้วตอนนี้เวลาสองโมงสิบห้าสองโมงสิบห้าเขายัง เราทาไข่อยอ่จับวาวฮอนเลยเนี่ยยังคือเก่าเนาะสองโมงสิบห้านาทีเดียวสามโมงสิบห้านาทีแล้วเขาจะมาทับไข่เนาะ <No. S 1> แดดโคตรฮอนเลยตอนนี้ 3อู้ทนผู้สมตอนนี้ข้าพเจ้านอนรับเมื่อกี้นี่ลืมเลยตอนนี้เป็นเวลา3โมง58นาทียังมาหันได้มาเบิ้งไข่เขาเถอะผูดีไข่เมก็สีเอาปะไว้นี่กะเป็นเวลารวมๆกัประมาณสี่สโมงสีุ่กบ่เนี่ยเขาลองมาเบิ้งว่าไข่นี่มันสีุ่กป่เนี่ยหนึ่งหน่วย หน่วยนี้จะเป็นหน่วยตากไวถึงแล่วนั่นจะเป็นตากไวลุมละเฮาซีเอาไปทุกเบิงน่วยนี้ตากอยู่ถึงเนาะในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันละ่ะท่านผู้ชม,มตอนนี้ถึงเวลาที่จะทับไข่เบิงว่ามาจีซุกบอก <Wow. S 1> ตัวน,นี้จะเป็นน่วยยู่เฮาไว้ลุ่มเนาะเอาไวเ้เคียมทางกันตัวน,นี้จะเป็นหน่วยเฮาไว้ถึงกําแพงน่วยเบองขวามือนี่จะเป็นน่วยที่ยุลุม่ม ลองทับหน่วยยูลุมเบิงว์วามาสีซุกบอนนี่หเ,เสียปะ่าวันนี้ก็นเนาะลองทับเบิงเดี๋ยวขอไปเอาวันทับมาแป๊บนึงโอเคตอนนี้เขาได้เอาอุปกรณ์ทับไข่ามาละลองทับเบิงเนาะหนวยตัวนี้จะเป็นหน่วยยูทางรูมเนาะลองทับเบิงว่ามันสีซุกบอมาเรื่มงกันเลย โอ้โอ้จับโบสุกเนาะจับโบสุกเนาะท่านผู้ชมจะเป็นยังไงอ้าวโบสุกเนาะนุ่ยที่อยู่ลุ่มพื้นดินเออประมานพื้นดินหน่วยที่อยู่ลุ่มอยู่แแบกแคมทางกันเนาะสี่สัปโมง บสุกเ้าลองนวยนี่บ้งนวยนี่กะค่อนข้างอยู่สูงเนาะอยู่ถึงกำแพงสุกบอกนวยนี่มาทดลองนวยนี่กันเลยอบอาสุกเนาะทนผสม <c oughs> อ้แต่ว่าไข่นี่ห้อนไหลน่าจะเป็นซ่กรกําลาลวกประมาณสองนาทีเนาะสำเ ืนี้เฮาบอได้กินไข่สุกที่ตากแดดถือว่าผิดหวังไปเนาะการทดลองเพื่อนี่ถือว่าผิดหวังหลายรข้าพระเจ้ากาชิขอเมียนไข่ที่อยู่นี่ก็นเนาะมันเปื้อนกลางบ้านน่ะเอาท่านผู้ชมสำหรับไผ่ทีมักคลิปนี้กับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ข้าพเจ้าเห็ุคลิปต่อไปเนาะถ้าท่านผู้ชมอยากให้ทดลองอย่างก็สามารถคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ไดใตคมมด้ตคลิปได้ถ้าท่านผู้ชมเห็นคลิปต่างประเทศหรือว่าคลิปอื่นเนาะสามารถส่งมาให้ทดลองเลยเนาะข้าพเจ้าก็พร้อมจะทดลองให้ให้เบิ่งเนาะแต่เมื่อนี้ไข่เห่าได้ผิดพลาดอย่างง่ายเลย <laughs> เอาคลิปนี้กับโบมีอย่างไรเนาะฝากกดติดตาม YouTube แล้วก็เพจ a c e b o o k เด็ด X Y K ขอบใจเนาะ